สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีกันแล้วนะคะ มาดูนะคะว่าในช่วงปักษ์แรกของเดือนนี้ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ตัวเลขนำโชคคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียด ช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ เอาไว้หารายได้เสริมมาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง ค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงปักษ์แรกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะมีไหม ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด แปด สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สาม สอง ค่ะ เราจะให้ตัวเลขนำโชคทั้งหมด ห้า หมายเลขมา มาดามให้เป็นวิทยาทานนะคะ ต้องไปจับคู่กันเอาเอง โชคใครโชคมันนะคะ แต่ตัวเลขนำโชคเนี่ยหมายถึงว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการเสี่ยงโชคอย่างเดียว สำหรับใครที่ไม่ชอบเสี่ยงโชค คุณสามารถเอาตัวเลขนำโชคเนี่ยไปประกอบกับการที่คุณจะต้องใช้ชีวิตประจำวันที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวเลข ตัวเลขเหล่านี้คือเลขนำโชคของคุณนะคะ คุณจะถูกโฉลกกับเลขเหล่านี้ในช่วงปักแรกนี้นะคะ ก็ตัวเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสก็มี สี่ หก แปด แปด เจ็ด สี่หกแปดแปดเจ็ด นะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเองเป็นช่วงของการที่เรียกว่า เจอปัญหาเยอะนะคะ เจอปัญหาเยอะ เจอปัญหาหนักอาจที่จะ ต้องมีการปรับปรุงแก้ไข รูปแบบโครงสร้างในการทำงานของคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะไปเจองานเขาเรียกว่าสำหรับใครที่ทำงานที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่กำลังมีปัญหาชีวิต อย่างเช่นว่า เอ่อ นักจิตวิทยา หรือหมอดู หรืออะไร หรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ คนที่มีปัญหาเข้าไปแก้ไขปัญหาชีวิตเขา ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี อาจจะทำให้อาชีพเหล่านี้ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ หรือทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเข้าไปแก้ไขปัญหาของตัวเอง เป็นช่วงของการที่เรียกว่า งานที่คุณทำอยู่เนี่ยกำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงโครงสร้างใหม่ หรืออาจจะมีการโยกย้ายนะคะ โยกย้าย เอ่อ เขาเรียกว่า โยกย้าย เอ่อ สถานที่นะคะ อาจจะโยกย้ายองค์กรก็ได้นะ เราอาจจะอยู่องค์กรนี้อาจจะถูกโยกย้ายไปอีกที่หนึ่ง หรือเราอาจจะอยู่ตรงนี้ ถ้าใครทำงานราชการก็มีเกณฑ์ของการถูกย้ายงานนะคะ ย้ายงานย้ายสถานที่ได้ แต่ถามว่าย้ายแล้วแย่ไหม ย้ายแล้วเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น เพียงแต่ว่าช่วงแรกๆไปเนี่ยต้องเหนื่อยหน่อยนะ ต้องหนักหน่อยนะ ต้องดิ้นรนขวนขวายหน่อย หรืออาจจะมีการเดินทางไกลออกไปนะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าต้องอดทนต้องอึดมากหน่อย ฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาชีวิตของของผู้คนนะคะ เป็นที่ปรึกษาบ้าง เป็นคนที่เอ่อขายประกัน อ่า อย่างเช่นขายประกันก็เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องปัญหาชีวิตของคนอื่น ขายประกันรถยนต์ก็ได้ ประกันสุขภาพก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีเลยทีเดียว ประกันสุขภาพตอนนี้ดีที่สุดเลยคืออะไร ประกันโควิด คนจะทำกันเยอะมาก ถึงแม้มันจะเป็นแค่เพียง เอ่อ เบี้ยประกันเล็กๆนะ แต่คนทำเยอะอ่ะ มันมีอัตราที่จะทำส่งผลทำให้เห็นเงินได้เยอะได้ด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงเนี้ยขนาดคนที่ไม่ทำประกันนะมาดามยังเห็นเลย เขาพูดถึงว่าเขาทำประกันโควิดกัน เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะชีวิตเขาเรียกว่าสวนกระแสนะ สำหรับใครที่ทำอาชีพเหล่านี้นะคะ ถึงแม้จะเหนื่อยมากหน่อย แต่บอกได้เลยว่ายิ่งกระตือรือร้น ยิ่งขยัน ยิ่งได้ ยิ่งมาก ยิ่งได้มาก ถ้าทำเรื่อยๆเฉยๆเอื่อยๆไปไม่กระตือรือร้นเนี่ย ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้นะ โอกาสเนี่ยมันเข้ามาแค่เพียงช่วงจัง จังหวะ ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แล้วถ้ามันเลยไปแล้วเนี่ย ดวงเปลี่ยนนะ แล้วเกิดว่ามันไม่ใช่ดีขึ้นล่ะ มันเกิดทรุดลงล่ะ เราแทนที่เราจะได้มีอะไรดีๆเก็บไว้มันจะหายไป เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีเองเนี่ย กระตือรือร้นให้มากเลยช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้กอบโกยแหละ หรือว่าแล้วมันก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แต่บอกได้เลยนะว่าเหนื่อยมากๆ เหนื่อยมากกว่าชาวบ้านเขาถึงจะได้นะคะ มาดูถึงเรื่อง เอ่อรายได้กันบ้างดีกว่านะคะ รายได้ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีเองถือว่าโอเคอยู่นะ ยังมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ สำหรับใครที่มีญาติผู้ใหญ่หรือมีผู้ใหญ่ที่เรานับถืออยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาคอยส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไปนะคะ อย่างเช่นอยู่ต่างจังหวัดที่ไกลๆจากเรา มีเกณฑ์ของการที่ได้รับความช่วยเหลือได้โดยเสน่หานะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะ ในช่วงช่วงปักแรกเนี้ย การเงินเข้ามาดี แต่รายจ่ายอ่ะ รายจ่ายเนี่ยมันเป็นรายจ่ายที่ใช้ตามอารมณ์อ่ะ อยากซื้ออยากได้อยากจ่าย ฉันซื้อเลย แล้วก็ต้องกินหรูอยู่ดี การซื้อการจ่ายบางทีเนี่ยมันน่าที่จะทยอยซื้อทยอยจ่ายได้ แต่สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีไม่ใช่อย่างนั้น คุณจะไม่ทยอยซื้อทยอยจ่าย คุณจะเล่นว่าอยากได้ ฉันจะซื้อทีเดียวเลยพร้อมๆกัน แล้วบางสิ่งบางอย่างถ้าซื้อเงินสดโอเคจบไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณไปซื้อเงินผ่อนเนี่ย คุณก็กลายเป็นว่าพอกและบานปลายได้นะ แต่ถามว่าเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อน เพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสไม่ได้พูดให้ตายใจ หรือไม่ได้พูดให้คุณย่ามใจว่าเอ้ยงั้นฉันใช้จ่ายตามอำเภอใจ บอกได้เลยนะว่าถ้าเกิดว่ามันมากเกินไปใครจะช่วยเรา สิ่งที่ดีที่สุดคือตัวเราเอง แล้วผู้ที่เกิดวันพฤหัสต้องระมัดระวังด้วยนะ ศัตรูของคุณน่ะคือเพศเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะการเงินของคุณเนี่ยอาจจะสะดุดได้ถ้าเกิดมีคนไปยุแย่ขึ้นมานะคะ ดังนั้นน่ะ คุณก็ต้องระมัดระวังและช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดจะดีกว่านะคะ มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้าง สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเองคนโสดความรักเป็นยังไงในช่วงปักแรกนี้ความรักถือว่าโอเคนะ ใครที่กำลังอยากที่จะมีความรักหรือกำลังมีใครเข้ามา หรือกำลังพูดคุยกันมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์ได้จะเจอ จะเจอคนที่เข้ามาเป็นผู้ใหญ่กว่า มีความมีฐานะและความมั่นคงที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ทำให้เราอะสุขสบายได้ เพียงแต่ว่าในตอนนี้อาจจะเป็นการพูดคุยกันยังไม่เปิดเผย อาจจะแบบว่าแอบคบกันหรือแอบพูดคุยกันหรืออาจที่จะยังไม่แสดงยังไม่แสดงออกถึงความรัก หรือความหรือการสนใจเราอย่างชัดเจน แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรารู้สึกได้ เราจะมีความรู้สึกได้ว่าเขาสนใจเราเพราะการช่วยเหลือการดูแลเอาใจใส่ของเขานั่นแหละ เพียงแต่ว่าคนนี้อาจที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ บ้าอำนาจสักนิดหนึ่งนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ค่อนข้างที่จะบ้าอำนาจชอบสั่งชอบบงการเรา แต่ไม่ชอบให้เราเนี่ยไปออกคำสั่งหรือไปบงการเขา ถ้าเขาสั่งเขาบอกเขาแล้วเราทำตามเขาเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาภาคภูมิใจในตัวเขาเองที่เขาสามารถเป็นผู้นำชีวิตของคุณได้ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เขามีภาวะของความเป็นผู้นำมาตลอด ดังนั้นเขาจึงไม่ชอบให้คนอื่นมาสั่งเขานะคะ และที่สำคัญถามว่ารักไหม จริงๆใน ใน ในใจเขาน่ะ เขารักเราอยู่ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาไม่แสดงออกนะ เขายังไม่ได้แสดงออกชัดเจนให้เรารู้นะ เขากำลังดูเราอยู่เท่านั้นเองนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ ในที่นี้บอกก่อนเลยสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเองนะคะ คนที่เข้ามาถ้า ถ้าเราเป็น ถ้าเขาเป็นแบบนี้ สิ่งที่คุณจะทำก็คือรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักทำตัวน่ารักเข้าไว้ บอกเลยว่าเขารักตายเลยอยากได้อะไรเขาก็ให้เขาอาจจะมีนิสัยของความเป็นผู้ใหญ่มากหน่อยนะ หรือบางทีอาจจะอายุเท่า เท่ากันกับคุณรุ่นราวคราวเดียวกัน หรืออาจจะเด็กกว่าแต่ความเป็นผู้ใหญ่ของเขามีมากกว่าคุณเยอะนะคะ ในที่นี้ หรือบางทีก็อาจจะเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าไปเลยก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส วัยรุ่น วัยรุ่น วัยเรียน วัยทำงานถือว่ายังโอเคนะ สุขภาพแข็งแรงดีอยู่ แต่ใครที่ ห้าสิบ อัพไปแล้วหรือใครที่มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยอยู่ต่อให้ไม่ ห้าสิบ อัพ ก็ให้ระมัดระวังเส้นเลือดที่สมองนะคะ มีโอกาสแตกตีบตันเกิดขึ้นได้สาเหตุมาจากความดันนะ ความดันสูง ใครที่มีเกณฑ์ของการที่เป็นความดันสูงอยู่ หรือบางคนไม่ได้ตรวจไม่ได้วัดเลย เอาแต่ปวดหัวแล้วก็กินยาพาราแก้ปวดไป ระวังเดี๋ยวจะเหมือนลูกค้ามาดามนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะของความดันด้วย แต่ปวดหัวเนี่ยไม่ไปหาหมอ กินยาพารากินไปกินมาเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ เส้นเลือดในสมองแตกแล้วเขาอายุยังน้อยอะเพิ่งจะสามสี่ย่างสามห้าต้องเปิดกะโหลกอะระบายเลือดในสมองออกแล้วก็มันมันที่เป็นเนี่ย ลิ่มเลือดมันไปอุดตันแล้วมันเป็นลิ่มเลือดที่ไปอุดตันในเส้นเลือดอะไรนะหมอยังบอกเลยว่ามันน้อยคนที่จะเป็นไปอุดตันที่เส้นเลือดดำแล้วทำให้หนึ่งต้องเปิดกะโหลกระบายเลือดออกสองต้องใส่ใส่ท่อเข้าไปที่เส้นเลือดดำเพื่อดูดเอาลิ่มเลือดออกตลอดเวลาแต่โอเคตอนนี้เขาปลอดภัยแล้วนะคะแต่ผลตามมาคือสมองซีกซ้ายเขาตายไปซีกหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องเป็นอัมพาตครึ่งตัวดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ตัวไว้ก่อนหรือใครที่มีอาการปวดหัวผิดปกติ คือมันปวดอยู่เรื่อยๆหรือบางคนจะคิดว่านี่แหละคือเรื่องปกติของฉันปวดฉันก็กินพาราแต่คุณต้องให้สงสัยสิว่าทำไมเราถึงปวดหัวอยู่เรื่อยๆลองไปตรวจดูนะคะเพื่อป้องกันไว้ก่อนจะดีอย่าให้มันแตกถ้าเรารู้ไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะดีกว่าบางคนเนี่ยที่เป็นสาเหตุมันอาจจะมาจากการที่เรากินพวก ของมันๆมากเกินไป หรือบางคนเนี่ยก็บอกว่าโอ๊ยฉันไม่เป็นหรอกเพราะฉันไม่อ้วนคนกินที่ไม่อ้วนเนี่ยไขมันไปอุดตันอยู่ในเส้นเลือดนะหรือบางทีใครที่ชอบกินอาหารทะเลมากๆคอเลสเตอรอลนี่แหละ มันจะเข้าไปสู่ในกระแสเลือดของคุณมันจะไปอุดตันนะคะทำให้คุณมีคอเลสเตอรอลทำให้ เอ่อภาวะของการสูบฉีดเลือดเนี่ยมันต้อง เขาเรียกว่าต้องสูบฉีดแรงทำให้เส้นเลือดแตกได้ดังนั้นไปตรวจไว้เจาะเลือดตรวจสุขภาพไว้จะดีกว่านะคะสำหรับเอ่อผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะถ้ามีการรู้สึกปวดหัวมากๆเวียนหัวมากๆมีเกณฑ์ของการเส้นเลือดแตกตีบตันเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะมาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างดีกว่าโชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์ไหมในงวดนี้นะคะงวดเอ่อปักแรกนี้มีเกณฑ์มีโชคลาภนะคะมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่แต่บางทีเนี่ยลาภก้อนใหญ่ของคุณก็ต้องดูก่อนนะในที่นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเองเนี่ยคุณมีเกณฑ์ของการได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของฝันของฝากของกำนัน ดังนั้นนะถ้าเกิดใครที่ชอบเสี่ยงโชคแล้วบังเอิญว่าอ่ะไม่ง่ายๆบังเอิญเกิดมีญาติโอนตังมาหรือมีคนรู้จักหรือมีคนสนิทหรือมีคนที่แอบชอบคุณปลื้มคุณแล้วก็บอกว่าอ่ะโอนเงินมาให้ใช้นะ คุณไม่คุณไม่ถูกหวยแล้วนะคุณไม่ต้องไปหวังซื้อหวยเลยเพราะคุณได้จากตรงนั้นแล้วหรือบางคนก็ เพื่อนฝูงรักใคร่มากไปต่างจังหวัดไปเที่ยวมาซื้อของมาฝากแล้วฝากวันไหนไม่ฝากฝากวันหวยออกคุณก็อดแล้วนะเพราะว่า ดวงของคุณเนี่ยอาจจะได้ลาภลอยมันอาจจะได้ลาภลอยที่เป็นเงินก็ได้เป็นของฝันของฝากของกำนันของกินของใช้ได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าไม่อยากที่จะเสียลาภลอยคุณก็จะต้องระงับเลยว่าวันนี้ห้ามใครเอาของมาให้ถ้าจะให้ฉันต้องหลังสี่โมงเย็นไปแล้วหวยออกแน่นอนที่รู้ชัดเจนแล้วค่อยให้ค่อยรับนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้แบบว่าเอ่อ จากผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีนะจาก แต่ทีนี้อ่ะบอกก่อนเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสถ้าสมมติชอบเสี่ยงโชคถ้าคุณจะเสี่ยงโชคคุณจะซื้อลอตเตอรี่คุณก็ไปซื้อกับผู้หญิงนะผู้หญิงให้โชคนะคะแล้วก็จะทำให้คุณอ่ะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีโอกาสที่จะได้ถูกรางวัลได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาดามต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดไม่ถูกมาโทษมาดามไม่ได้ดราม่าใส่ไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามาดามเคยบอกแล้วว่าดวงใครดวงมันโชคใครโชคมันวาสนาของใครของมันคุณไม่ได้เกิดแค่วันอย่างเดียวคุณยังมีราศียังมีลัคนาราศีเกิดเวลาเกิดของคุณอีกนะคะแล้วก็ยังมีปีเกิดอีกว่า สามอย่างที่เหลือเนี่ยเอาไปดูรวมกันซิว่า เอามาบวกรวมกับวันวันเกิดของคุณแล้วเนี่ย คุณอยู่ในเกณฑ์ดวงดีมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องดูตรงนี้ด้วยอ่าสิ่งหนึ่งที่จะมาแก้ไขรับพลังบวกกันนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะใครจะทำบุญลงศพก็ได้นะคะจะส่งผลให้ชีวิตของคุณดีขึ้นไหลลื่นมากขึ้นหน้าที่การงานที่ใครที่จะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นก็จะได้ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็เอ่อส่วนเรื่องเงินทองที่จะเข้ามาโอเคมันถึงแม้มันจะดีก็จริงแต่อย่าลืมว่ามันเหมือนเป็นทุกขลาภนะเพราะว่าเข้ามาแล้วคุณก็ใช้จ่ายเก่งเก็บไม่อยู่นะคะเก็บเงินไม่อยู่แต่เงินไม่ขาดมือนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะไปทำบุญลงศพหรือไม่ก็ทำบุญด้วยการที่เรียกว่า เอ่อมันมีมูลนิธิอะนะที่ว่าหมาสุนัขจรจัดแมวจรจัดหรือรักษาสุนัขสุนัขจรจัดแมวจรจัดที่เจ็บป่วยอะแล้วไม่มีเงินรักษาหรือบางทีคนที่เขามีเคสหนักๆที่เรียกว่าเจ้าของที่เลี้ยงก็รักษาไม่ไหวไม่มีเงินที่รักษาเนี่ยถ้าคุณโอนเงินไปช่วยตรงเนี้ยก็จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอะไรที่ติดขัดอะไรที่เป็นอุปสรรคก็จะแก้ไขให้ดีขึ้นได้อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรอย่าลืมสวดมนต์บ้างนะคะสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ เอ่อเขาเรียกว่าแผ่ผลบุญให้สรรพสัตว์แล้วก็ถวายผลบุญให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกๆองค์ที่ปกปักรักษาตัวคุณแล้วค่อยแบ่งผลบุญให้กับญาติพี่น้องหรือผู้บุพการีหรือผู้มีพระคุณที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วค่อยอุทิศผลบุญให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางที่เราพักอาศัยอยู่และเจ้าที่เจ้าทางที่เราทำงานอยู่นะคะจะได้ส่งผลทำให้ชีวิตของคุณไหลลื่นมากยิ่งขึ้นพลังลบหมดไปพลังบวกเข้ามาทำให้มองเห็น ทางสว่างในการดำเนินชีวิตได้นะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสแล้ว พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ